นมัสการครับ
เจริญพรทุกท่านทุกคน ทุกท่านทุกคน
ครับ มื้อนี้มาตามแนวทาง โค้งสุดท้ายแล้วปู่ ใกล้มื้อสิออกแล้ว
ใกล้มื้อแล้ว ว่าเพิ่นผีบอกเลข ก็เขียนไว้ให้เบิด ย้านลืม
ผีมาบอกแล้วบ่ครับ
บอกเรียบร้อยเบิด เขียนใส่ซองไว้ <laughs> เรียบร้อยเบิด
เขียนใส่ซองไว้เลยบ่ปู่
เขียนใส่ซองไว้เลย เอาตามผี หานี่ ว่าสิว่ามักตัวใด ห้วย มักตัวเดียวแล้วนั่น
ครับ มักตัวใดปู่
มันก็มัก 60 นั่นแหล้ว
มัก 60
เออ
สามตัวตัวใดปู่
260
260
กับ 50 เท่านั้นละมัก
ได้มาจากไหนครับปู่
ห้วย กับแม่ตะเคียนเด้
สามตัว 260
แม่ตะเคียนให้
อันนั้น 50 นี่รถซื้อเด้
งวดนี้แม่ตะเคียนบ่ครับปู่
แม่ตะเคียน แต่ก็ผีทั่วไป
ผียักษ์บ่มาบอกบ่ครับปู่
ผียักษ์กับมา ผียักษ์บอก 83
ครับ
มันบอกอัน 60 260 อันหลุดไปแล้ว เป็น 50
ลดให้พร้อม
ไม่ลดแต่ยังมันหลุดเนาะ
โอ้ ปู่ลดไว้ให้
ลดแต้มหนึ่ง
เออ บัดนี้ไอ้ยักษ์กันก็บอก 83 38 วันนี้สมมุติเขาก็บอกนั่นเขียนไว้ซื่อๆ หมู่มักดอก เขาบอกกับบ่คนมักกะมักคนนี้
ครับ
83 260 เท่านั้น แต่อันนี้เขียนไว้อยู่
ตัวมักบ่ครับปู่
ตัวมักผู้เดียว คือบางหันแหละ 74
อันนี้แม่นหยังปู่นี่
83 กับ 98 กับ 260
83 98
ตัวปู่มักตัวใดก็จ้า
260 ลดเป็น 50
ลดเป็น 50
เออ บัดนี้สมมันผียักษ์อันนั้นบอกกับ 83 เท่านี้ มาแค่นี้
ครับ
แต่ว่าอันอื่นก็เขียนไว้อยู่ ผมบ่มักนำเขา
3 98
ก็สิบ่มัก ท่านบ่ออก
นี่นะ
สามตัว 260 บ่ปู่
เออ 260 มีเท่านี้
ตัวเดียวบ่ค่ะ
โอ้ ก็หลายตัวแต่เขียนไว้น่ะเนาะ
สามตัวแม่ปู่มีตัวเดียว
เอาตัวเดียวแค่นี้จะไปเอาอะไร
ตัวเดียว
อะไรมันสิเลอะ มันสิเลอะ
สามตัว 260
เออ
สองตัวเลยครับปู่
สองตัว 60 ยักษ์อันนั้นบอกน่ะ 83 260 นี่ก็บอกไอ้ลดให้เป็น 50 เท่านั้น คนอันอื่นนั่น
50
เขียนไว้นำเขาซื่อๆ บ่มัก
ยักษ์บอก 83 บ่ครับ
ยักษ์บอก 83
60 มักบ่ครับปู่
ไว้ก็ยังมักแล้วเนาะ
มัก
มักผู้เดียว
มักผู้เดียว
ผู้อื่นมักนำก็บ่มักก็ <laughs> คนละเนาะ มักคนนี้
จักคู่จักหางกว่าปู่
ไว้ว่าเพิ่นมักก็มักสองตัวเท่านี้ก็ยังว่า
บ่ ปู่สิถามว่าอันนี้คือ
เอา
ซุมหนึ่งคือมี 93 อันนี้คือมีอัน
เส เส 93 บ่มีดอก เฮ้ย บ่มี
ทำเบิ่งอันนั้น
เอาตัวนี้
อันนี้ สั่น นี่มัน
เอาตัวใดปู่ มันมี 93 ดิ ซุมหนึ่ง
เส 93 บ่มี
จังสิคือกัน
พี่
พี่ 93 อยู่พี่
เส 93 บ่มีนะ
451
เส 93 บ่มีเด้อ ใส่มา 98
บ่ พุ่นใบหนึ่งแหม มันมี 93
นี่ พี่อยู่พี่ มีอยู่พี่
คนละใบไหมปู่
นี่
นี่ อันนี้มันคือมี 93
93 มันเขียนผิดติ
98 บ่ปู่
98
98
98
98 นี่
มีตัวไหนเนี่ยครับปู่
มี 83 98
โอ้
เนี่ย อันให้มาให้เฮงอะ
เขียน 98
ครับ
เขียนผิดที่มึง ไอ้
เดี๋ยวมันจะออก 93 บ่ปู่ เลขมือพาไป
มาก มากที่สุด
มากที่สุด
451
60 กับ 83
ตัวมากที่สุด 60 กับ 83
อันนี้วานนี้ออกเมื่อวานนี้ แต่หลุดแล้วเป็น 50 เท่านั้น เพียงอัน 4 54 เข้า 8 บ่ปานพอดอก
ตัวใดก็ 90 60 กับ 83
แต่เขาสิ เขาบอกเขียนไว้
50 60 กับ 83 บ่ครับ ตัวมาก
เออ อัน 50 นั้นหลุด หลุดซื่อๆดอก
83
หลุด
ปู่มัก
ครับ
ลดลงเป็น 50
ตัวนี้
ลดลงเป็น 50
ตัวนี้เป็นตัวกัน
มา
50 นี่เป็นเลขรถเนาะปู่เนาะ
ลดมา 73 เอาลดอีก ลด เอาตามเขา
ครับ
เป็นไง
83 98
ที่จริงบ่ตัวเดียวทางลดเอาคือ
ครับ
นี่ อันนี้มันมหาเฮง คือไปเบิ่งรถแถวนี้แหละ เว้าหลายยันผีมันบอกหลาย มันสิหลายตัว
ครับ
เดี๋ยว
อันนี้เป็นผีหยังปู่มาบอกปู่
ยักษ์คีรีกับแม่ตะเคียน
ปู่อันใดแม่นกว่ากันค่ะปู่
โอ้ เพื่อนมันสลับกันตัว
ระหว่างย่าตะเคียนกับผียักษ์
สลับกัน สลับกันให้ดิ
อ๋อ
เขาสลับกันมาให้มันบ่ปู่
สลับกันมาให้ 60 นี่แม่ตะเคียน อันดำๆนั่นยักษ์คีรีหยังอัน
งวดที่ผ่านมาอัน
เอา
หมานนำอัน
โอ้ย หมาน
ไผปู่
ได้ ได้ ได้
ได้นำอัน
ได้อันตัวที่ได้ 7 ไอ้ 4 72 73
เอา
73
ได้โค้งสุดท้ายบ่ปู่
เออ มันลด
ผู้ใดมาบอกปู่โค้งสุดท้าย
ว่าตัวเก่ายังมันลด ลด
มันลดลง
อ๋อ ปู่ลด
โอ้
ลด มันบอก 74 ลดไป 73
ค่ะ
เอ้า กูสิ
ผีบอกหนบ่ปู่
ปู่งวดนี้
อันลดไป มันลดเป็นปกติก็ลดสามหมด
ปู่ งวดนี้สิหยุมลอตเตอรี่ตัวใดครับปู่หลาย
หลายๆ น่ะ
ครับ
หัวกระบอมตัวเนี้ย 83 แล้วก็มาใส่ 8 อีก แล้วก็ลงท้ายกับ 260 ตัวนี้
260 เอาสามตัวหลังเลยบ่ครับปู่
เออ เอาตามที่บอก
เอาตามที่บอก
บวงสรวงให้เขาเจ้า มีเท่านี้ บ่ให้ผีมาบอกแล้วงวดหน้า สรุปยังไงก็มักสองโต 260 กับ 83 ลดลงเป็น
เท่านั้น
50 เท่านั้นละ
ครับ
260 กับ 83 ถ้าลงคือ 50 บ่ปู่
เอาลงมาให้แล้ว
เท่านี้บ่ค่ะ
ตอนนี้ ตอนนี้
น้อยๆ แข็ง
ว่ามัน ตอนนั้นมันบอกกับผีนี่มันหลายโต มันอยากบอกเขาบอก
บอกไปหลายบ่ครับปู่
มันสิบอกหลาย เอาไว้บอกงวดหน้า กูสิบอกให้ถูก
เอาตัวเดียวแม่นๆ แล้วนะปู่
ว่ามันบอกจังก็รู้ๆ ตอนนั้น 74 ก็บอกว่า 73 หลุดอีกนะ หลุดอีก 72 เพราะอะไรหลุดอะไร เอากูแค่นี้
โอ้ หลุดลงมาฮอด 72 อยู่สั่งมั่งบ่ปู่
ว่าอยู่มันหลุดสามมันเนาะ ฟังแต่รถนั่นน่ะ ฟังแต่หลุดปู่
ครับ
หลุดอยู่นั่น โอ้โห ก็สิบอก บอกดัง
ให้แต่ลดแต้มบ่ปู่
แม่เอาโทรศัพท์อันใหญ่ๆ เพียมาเปิดที่หน้าหมู่บุญ
ได้ 72 บ่ปู่ งวดที่ผ่านมา
74 73 72 เจ้าซื้อล่างบน ออกมา 72 เจ็ดอยู่ตึมๆ มวนนั่นเนาะ
เฮ้ตึงเลยบ่ปู่
ว้าย มันได้เนาะ
เอางวดนี้จ้า เอาแบบที่ปู่ลดไว้แล้วพร้อม มีตัวใด
เอาลดแล้วก็ดึงแต่ 260 05 50 วันนั้น
เท่านี้
เออ น้ำมัน
260 กับ 50
เออ ลดให้แล้ว 50
ค่ะ
ปู่ลดให้แล้วเรียบร้อย
อัน 83 มันลดเด้อ
83 ตรงๆ เลยบ่ปู่
มา 83 ตรงๆ ตามของเด้อ
ค่ะ
อันซุ้ม 98 ซุ้มมัน 10 ที่หาที่มันก็เขียนตามของซื้อให้มาว่าบ่
260 83
ตัวมักตัวชอบตัวใดปู่งวดนี้ปู่
260 กับ 83 60 รู้เป็น 50 นั่นล่ะ
ครับ
มักที่สุด
มักที่สุดนะครับเนาะ
ตัวมันก็เขียนไว้เขาซื้อบ่ปังคนใด
พี่น้องเป็นแนวทางเด้อ
เพราะว่ามันบ่เคยออก
ครับ
มันบ่เคยออกเลยว่าเขียนไว้อยู่
แนวทางของปู่แก่น